เฮ้ยยิงเลยพี่ต้า เฮ้ยหายไปอีกแล้วเพื่อนๆเฮ้ยเพื่อนๆเจ้าเปาเป็นสปีกเกอร์แมนแล้วครับ นั่นไงครับสกิบิดี้อยู่ด้านล่างสปีกเกอร์แมนยิงตุ้มตุ้มซุ่มอยู่ครับ ถ้าเจ้าเปามาแน่ ถูกยิงแน่ ยิงเลยครับยิงเลยครับตุ้ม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  เฮ้ยเจ้าเปาเกิดใหม่ครับเมื่อกี้เหมือนเดี๋ยวบั๊กเกมเหมือนจะยังอยู่ สวัสดีครับเพื่อนๆอ้าวเดี๋ยวไอ้คนนั้นอยู่ดีๆทำไมมันมาเต้นอะไรตรงนี้เนี่ยโอ้โหมาพร้อมกับอาวุธปืนแบบนี้ กับพี่ตาก็มาพร้อมกับอาวุธปืนเช่นเดียวกันครับ วันนี้เพื่อนๆคงจะรู้ครับว่าเรามาทำอะไรกันนะพี่ตา มาเล่นเก็บไม่ใช่โอเคครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาล่าไซเรนเฮดกันครับเพื่อนๆพร้อมกันหรือยังครับโอ้โหแล้วมีการยิงเพื่อนตัวเองทำไมเนี่ย เอาเก็บลูกกระสุนมาเก็บลูกกระสุนมาครับไปครับ ไปครับเดี๋ยวพี่ต้านำไปครับด้านนู้นก่อนเลยครับ เอาละครับเอาละครับ หุยหุยหุยตัวใหญ่ด้านบนครับยิงเลยพี่ต้าตุ้ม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 อุ้ย โอ้โหเจ้าเปาฟางหน้าไปครับ เอ้า แล้วมันหายตัวไปเลยอะ เฮ้ย เอ้าแล้วมันหายไปไหนอะ เอาพี่ต้าก็หายไปด้วยครับ อุ้ย เวลาเราจะจัดการมันอะมันหายตัวไปครับเพื่อนๆ โอ้โหเอาดาบหลุดมืออีกแล้ว โอเคครับไปครับเฮ้ย มันหายไปไหนไม่รู้อะเฮ้ยพี่ต้าเหมือนจะเห็นอะไรพี่ต้าเหมือนจะเห็นอะไรครับตาม ไปครับ เฮ้ยสกิบิดี้ครับเอาเลยเฮ้ยยิงเลยพี่ต้า เฮ้ยหายไปอีกแล้วเพื่อนๆไหนอะมันไปไหนอะ เอาไปตามไปครับเฮ้ยนั่นไงสกิบิดี้ฟึบเฮ้ย พอเจ้าเปาฟันเสร็จครับเพื่อนๆ มันหายตัวไปอะ แล้ววันนี้เราจะเฮ้ยอยู่ข้างหลังอีกแล้วอ่ะจริงด้วยครับทั้งไซเรนเฮดและสกิบิดี้มาเจ้าเปาวิ่งไปเอ้า มันหายไปอีกแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวมันเฉิดจะขี่เป็นแฮร์รี่พอตเตอร์นะมันดาบเอาไงกันดีอะเรามาประชุมกันก่อน รู้สึกว่าวันนี้เราจะจัดการมันไม่ได้เลยอะทำไงดีอะ เพราะว่าวันนี้เราน่าจะต้องแปลงร่างกันนะ โอเคไหมเดี๋ยวเจ้าเปาจะเป็นอะไรนะ เป็นไทจูไม่ใช่อันนั้นมันปีศาจไคจูโธ่เดี๋ยววันนี้เราจะแปลงร่างเป็นสปีกเกอร์แมนไปจัดการเนาะ ตอนนี้เจ้าเปาจะแปลงร่างเป็นสปีกเกอร์แมนครับเตรียมตัว โอ้โห กดพลังจึ๊บจึ๊บเฮ้ยเพื่อนๆเจ้าเปาเป็นสปีกเกอร์แมนแล้วครับ นั่นไงครับสกิบิดี้อยู่ด้านล่างสปีกเกอร์แมนยิงตุ้ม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 เรียบร้อยครับ ฮึบ โอ้โห มาอย่างเท่นี้เลยอ้าวไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยเมื่อกี้สปีกเกอร์มันเป็นพวกเราโอ้โหพี่ตางงเลย เอาละครับตอนนี้ เฮ้ยไซเรนเฮดเดินมาแล้วครับสงสัยจะต้องเป็นพี่ตาครับตาจะแปลงร่างเป็นไททันทีวีแมนเต็มตัว1 2ฮึบตอนนี้ครับพี่ตากลายเป็น ไททันทีวีมาแล้วครับโอ้โห ลำแสงจากหน้าจอครับจืดโอ้โห เรียบร้อยเลยครับไซเรนเฮดถูกจัดการไปแล้วครับเพื่อนๆ โอ้ยกลับมาแล้วครับเพื่อนๆ โอ้โหเมื่อกี้ตอนแปลงร่างเป็นไงบ้างพี่ต้าสัมภาษณ์พี่ต้าก่อนดีกว่าเมื่อกี้ตอนแปลงร่างเป็นไงครับ
มันก็ดีครับ
มันก็ดีครับ
มันมีผี
โอ้โหมันเหมือนแบบมีตัวอะไรมาสิงใช่ไหม
ใช่แล้วไม่รู้
โอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวถามเจ้าเปาแปลงร่างเมื่อกี้เป็นไงบ้างครับบอกเพื่อนๆหน่อย
ใช่จุ๊ รู้สึกเหมือนอยู่คำเป็นคำเวลาเลย
เฮ้ยไม่เปล่าเมื่อกี้เป็นสปีกเกอร์อย่ามั่วดิ โอเคครับวันนี้เราก็แปลงร่างจัดการกับไซเรนเฮดและสกีบิดี้ไปเฮ้ย เหมือนวิญญาณจะหลงเหลืออยู่ในตัวครับ เอาแล้วครับ เฮ้ยพี่ต้าจัดการเลยเฮ้ย วิญญาณทีวีแมนยังอยู่โอ้โหหยิบระเบิดขึ้นมาเฮ้ยยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง pao story ด้วยนะไปแล้ว เฮ้ยแย่แล้วครับตอนนี้เหมือนเจ้าเปาจะเจอผีครับ นั่นก็คือ ผีเสื้อ <laughs> ใช่ใช่ใช่ตอนแรกเราก็นึกว่าเจอผีจริงๆครับ วันนี้เราเข้ามาสู่พบกันในเกม Free Fire ครับวันนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ยินเสียงยิงครับอยู่ฝั่งนู้นครับ เฮ้ย เสียงยิงอะไรอะไปสำรวจทีมฝ่ายตรงข้ามเรานะครับซึ่งมีศัตรูอยู่พี่ต้ามีอาวุธอยู่แล้วนะครับแต่ละคนจะมีกระสุนอยู่ด้วยกัน5นัดครับ เอาละครับ เฮ้ยพี่ต้าคนร้ายอยู่ตรงนู้นยิงเลย ตุบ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  โอ้กระสุนหมดแล้วครับกระสุนอยู่นี้วิ่งมาเก็บแล้ว กริ๊ง ได้กระสุนใหม่แล้วครับตุ้ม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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วเจ้าเปาอะ จะพาพี่ต้าตะลุยไปนะครับ ตามไปเลยครับตามไปเลยครับ โอเค นี่คือพาหนะของเราครับ เฮ้ยนี่ศัตรูอยู่ตรงนู้นครับยิงเลยตุ้มตุ้มเราตามจัดการไป ตึ๊ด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  จิ้วจิ้วโอ้โหข้างบนล่วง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 โอ้โหยิงล่วงยังกระนกครับ โอ้โหเรียบร้อยแล้วครับไป มาต่อครับ เราตามพี่ต้าไปครับ ลุยเลยครับตุ้ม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 โอ้ยไปไปไปโอ้ยพี่ต้าโดนยิงครับ ไปไปไปครับตามไปครับเหมือนเจ้าเปาจะจัดการได้แล้วครับ โอ้ตอนนี้เราผ่านด่านมาแล้วครับเฮ้ยนี่ อาวุธร้อนนะเมื่อกี้ที่เรายิงศัตรูอะ แล้วได้อาวุธมาอันนึงตาเก็บไปเก็บไป เก็บเข้าคลังเราก่อนครับ กริ๊ง เฮ้ย เจ้าเปาก็ได้อาวุธมาเพิ่มครับเดี๋ยวไม่ได้สมบัติมาหรอ เดี๋ยวอันนี้มันลำโพงนี่นะ มันคือลำโพงสกิบิดี้อะ เอาไปเก็บก่อนนะครับเก็บเข้าคลังไว้ครับ นี่พี่ต้าโดนลุมครับมีทางซ้ายหนึ่งตัวทางขวาหนึ่งตัวครับ ยิงก่อนเลยครับตุ้ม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  เฮ้ยโอ้โหตอนนี้ต้องเจอกับ RPG ครับตุ้ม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 โอ้โห ศัตรูถูกจัดการเรียบร้อยครับเฮ้ยแต่พี่ต้าโดนยิงครับเลือดลดไปเยอะเลยเฮ้ยมันมีตัวเพิ่มพลังอยู่วิ่งมาเก็บก่อนปิ้ง พลังเต็มเหมือนเดิมครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่อยู่คนละทีมใช่ไหมเนี่ยเอาละครับตอนนี้เราเจอศัตรูที่เป็นตัวจริงนะครับก็คือเจ้าเปานั่นเองเดี๋ยวพี่ต้าไปตามล่าไปครับเดี๋ยวเราจะตามพี่ต้าไปล่ากันครับเราจะไปตามล่าเจ้าเปากันครับ โอเคซุ่มก่อนนะซุ่มก่อนนะ นู่นนู่นนู่นครับเจ้าเปาอยู่ตรงนู้นครับ วิ่งหนีไปแล้ววิ่งหนีไปแล้วตามไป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  จงตามไปครับ เฮ้ยได้ยินเสียงได้ยินเสียง โอเคครับโอเคครับตอนนี้ พี่ตาซุ่มอยู่ครับ ถ้าเจ้าเปามาเนี่ย ถูกยิงแน่ ยิงเลยครับยิงเลยครับตุ้ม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 ออกไปแล้วครับตอนนี้ตุ้ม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 โอ้โหตอนนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่ตายิงเลือดลดไปแล้วครับ โอ้ยเฮ้ยตาตายไปครับน่าจะไปที่จุดเกิดครับเดี๋ยวเราตามไปครับ ฮึบนี่ไงคืนชีพมาที่จุดเกิดแล้วครับ
Yes.
อ๋อตอนนี้ยังเป็นอมตะอยู่แป๊บหนึ่งครับพี่ตาจัดการเจ้าเปาเลยตอนนี้มันเผลออยู่ตุ้ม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 เรียบร้อยครับตอนนี้เจ้าเปาถูกจัดการไปแล้วครับน่าจะไปที่จุดเกิดแล้วไปพี่ต้าไปตามล่าเจ้าเปากันต่อครับ วันนี้เกมเราเฮ้ยได้ไงเจ้าเปาเกิดมาแล้วโอ้โหตอนนี้ยังมีเกาะโอ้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  พี่ต้าโดนยิงไปครับ แต่ยังไม่ตายยังไม่ตาย ยังไม่ตายครับไปเก็บที่ปั๊มเลือดก่อนกิ้ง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 นี่เหมือนแต่ละคนก็คือสามารถ ปั๊มเลือดของตัวเองได้ครับ
Yes.
นู่นพี่ต้าแอบอยู่ตรงนู้นนะครับซุ่มอยู่ครับ ส่วนเจ้าเปาครับอยู่ฝั่งนี้โอ้โหยิงรัวเหมือนกันครับยิงรัว ยังไงวิ่งหนีไปนู่นแล้ว พี่ตาเริ่มย่องมาครับ เดี๋ยวดูว่าโอ้โหพี่ตาปั๊มเลือดอีกแล้ว เดี๋ยวยังไม่โดนยิงเลยปั๊มเลือดทำไมเนี่ย ไปครับไปครับ วิ่งหลบวิ่งหลบครับวิ่งหลบครับ เดี๋ยวอ้าวแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เกิดอะไรขึ้นกับตัวเกมอันนี้ครับรู้สึกว่าเกมจะมีบั๊กครับเพื่อนๆดูดีๆกลายเป็นกีตาร์เฉยเลย เฮ้ยเกมมันติดบั๊กแล้วเนี่ย ไปเลยกลับไปที่จุดเกิดไหม ฮึบเฮ้ยเจ้าเปาเกิดใหม่ครับเมื่อกี้เหมือนเฮ้ยเดี๋ยวบั๊กเกมเหมือนจะยังอยู่ครับเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเปาเกมมันติดบั๊กแล้วไปกลับไปที่จุดเกิดใหม่โอ้โหงั้นเดี๋ยว พ่อยิงทิ้งไปก่อนครับแล้วกลับไปยิงจุดเกิดใหม่ปึ้ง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  โอเคครับโอ้โหตอนนี้เกิดการต่อสู้แล้วครับ โอ้จิ้ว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 โอ้โหตอนนี้พี่ตาได้ยานพาหนะครับ เป็นยานพาหนะหุ้มเกาะครับโอ้โห โอ้โห นี่เป็นไงล่ะตอนนี้ ได้ยานพาหนะมาครับ โอ้ยรถปืนคู่ครับรถปืนคู่ เอา โอเคครับวันนี้เราก็มาจำลองเล่นเกม Free Fire กันนะเพื่อนๆจัดการกันเล่นรถล้มอีกโอเคนะครับก็ถ้าไงถ้าอยากให้เจ้าเปากับพี่ต้าเล่นเกมอะไรก็ฝากบอกได้เลยนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ได้เลย อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง pao story นะครับแล้วก็พี่ต้าด้วยไปแล้ว